ล่าสุดค่ะ สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะคะ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน ล่าสุดนะคะ ค่ายลาวของเรามีการออกมาปล่อยโปสเตอร์ค่ะ เป็นรูปภาพน้องลิซ่าอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ แล้วก็พี่เคนทาโร่อยู่ข้างล่าง คือพร้อมแล้วค่ะ แต่จะปวดตับไหมคะเนี่ยทำไมสายตาพี่เคนทาโร่ดูแบบว่าเศร้าจังเลยอ่ะแกเรียกได้ว่านักแสดงสาวมาแล้วค่ะ อยากดู สิบโมงเช้า สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับชมการสำหรับ short film โอ้ยแค่ภาพก็รู้สึกขนลุกมากๆนะคะ นักแสดงสาวLALISAของเรา เอาล่ะ ยังไงก็เผื่อใจนะคะ ก็อยากจะให้แบบว่าไม่ปวดตับมากนะคะเพื่อนๆ ซึ่งล่าสุดนี้น้องลิซ่าก็มา story แล้วนะ กับภาพนี้เลยค่ะ อย่างไรก็สุขสันต์วันแม่นะคะ ทุกคน ขอให้คุณแม่ของพี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ส่งตรงไปหาหมามี่จีทิพย์ด้วยนะคะ เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกสาวคนสวยตลอดไป โปสเตอร์คือดีงามมากๆ อย่างไรก็ฝาก engage ให้กับค่ายลาวของเรากันด้วยนะคะ ตื่นเต้นสุดๆเลย มาปล่อยโปสต์ตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวค่ะเต้าลิสนับถอยหลังกันค่ะเพื่อนๆ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
But I know a place where we could be us. I know it ain't real, but it